ไป วันนี้ก็เป็นวัน กันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันนี้จะคุยอะไรกันดี จะคุยสูงไป ก็เกรงว่าคนใหม่จะไม่รู้เรื่อง คนจะถามคนเก่าก็เกรงว่าคนเก่าจะลืม จะคุยต่ำไปก็เกรงว่าคนเก่าจะรำคาญ มันถามเข้าบอกจำไม่ได้ เอาไว้ดีกว่าเก็บเล็กเก็บน้อยดีกว่านะ เป็นว่าอันว่าวันนี้เราอธิบายกันถึงการเก็บเล็กเก็บน้อย ว่าอย่างน้อยที่สุดตายชาตินี้แล้วไม่ลงนรก ดีไหมดีนะ ไอชาติหน้าไม่รับรองนะ คำว่าชาตินี้ไม่ลงนรกมันหมายความว่าเราจะไปสวรรค์เป็นอย่างต่ำ แล้วก็ต้องไปได้ด้วย <coughs> วิธีไปไม่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงรู้กัน เพราะว่าถ้ามีหลายๆท่านอาจจะคิดว่าทุกคนเกิดมาแล้วมีบาป ขึ้นชื่อว่าคนมีบาป ก็จะต้องลงอบายภูมิอันนี้เป็นของธรรมดา แต่ว่าคนที่มีบาปเยอะๆไม่ลงอบายภูมิก็มี อย่างองคุลิมานเป็นต้น ฆ่าคนพันกว่าคนเศษ เมื่อพบองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คือพระพุทธเจ้า ฟังเทศจบเดียว มีความเลื่อมใสเข้าบทในพุทธศาสนา แล้วก็ปฏิบัติจนเป็นพระอรหันต์นั่นฆ่าคนทั้งพันคนนะ แต่ว่าเวลานี้เราไม่พบพระพุทธเจ้าองค์จริง จะว่าองค์ปลอมก็ไม่ใช่ เที่ยวปั้นไม่ได้ปลอม เปรียบนะพระพุทธปฏิมากรเปรียบเทียบพระพุทธเจ้า เราไม่พบพระพุทธเจ้าองค์จริงๆเราทำไง ทำยังไงถึงจะไปไปสวรรค์ได้ไปพรหมโลกได้ไปนิพพานได้ ก็ต้องปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสอนไว้วันสุดท้าย ก่อนที่จะนิพพาน วันนั้นพระอานนท์เสียใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรจะนิพพาน ท่านเองก็ยังเป็นพระโสดาบันอยู่ จึงจึงหลีกพระพุทธเจ้าไปก็ร้องไห้ เกาะสลักหน้าต่างร้องไห้
กระจายเสียงแห่งประเทศไทย
เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกเข้ามาเฝ้าก็เข้ามาเฝ้า
กระทรวงมหาดไทยสั่งการให้เจ้าหน้าที่
ท่านถามว่าอานนท์ร้องไห้ทำไม
เก็บน้ำแม่ลอง
ท่านอานนท์กราบทูลว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะนิพพานแล้ว
ยกราษฎรเมื่อคืนชำรุด
แต่ว่าข้าพระพุทธเจ้ายังเป็นเสขาบุคคลอยู่คำว่าเสขาบุคคลหมายความบุคคลต้องศึกษา
ที่ลดการปลูก
ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์เขาเรียกเสขาบุคคลพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีพระอนาคาก็มี
อธิบดีกรม
อันนี้เรียกเสขาบุคคล
สามารถมีกรรมสิทธิ์
ถ้าอาเสขาบุคคลคนไม่ต้องศึกษาคือพระอรหันต์
ที่อาคารชุดนั้นๆรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า
นั่นหมายถึงจบแล้ว ในเมื่อข้าพเจ้ายังต้องศึกษาอยู่เวลานี้พระองค์สมเด็จพระบรมครูก็จะนิพพาน ต่อไปก็จะไม่มีใครสอนข้าพเจ้า
การต่อสัญญาเช่าฐานทัพสหรัฐ
พระเจ้าตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์
เป็นรายละเอียดของข่าว
ถ้าตถาคตนิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่ตถาคตสอนไว้
ผู้ตรวจ ไทยและผู้
จะเป็นครูบาอาจารย์สอนเธอ
นี้ว่า
เห็นไหม
ศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงมหาดไทยได้รับรายงานจากจังหวัดแพร่ว่า
จำได้ไหมเป็นธรรมวินัย พระธรรมวินัยที่พระเจ้าสอนไว้ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พันหัวข้อ
ตำบลหัวทุ่ง มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น
ที่เรียกว่าแปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
ทำให้สันอ่างบริเวณด้านหัวและด้านท้ายแตกร้าว ซึ่ง
เรื่องหนึ่งถือว่าธรรมขันธ์หนึ่ง
กล่าวเพิ่มขึ้นอีก
ตอนหนึ่งถือว่าธรรมขันธ์หนึ่ง
พังทลาย และ
ก็เป็นว่าตั้ง แปดหมื่นสี่พัน นี่เราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติหมด
บริเวณหมู่ที่เจ็ด
ที่พระเจ้าทรงเทศไปมากเพราะว่าเพื่อให้เหมาะกับอุปนิสัยของคน
จังหวัดจึงได้
อุปนิสัยของคนไม่เสมอกัน
การแพร่และ
บางคนก็มีบุญญาบารมีมามาก
สภาพอ่างเก็บน้ำ
บางคนก็มีบุญญาบารมีมาปานกลางบางคนก็มีบุญญาบารมีน้อย
ชนบริเวณที่อาจจะได้รับ
ฉะนั้นการสอนเหมือนกันไม่ได้คนที่มีบุญมากก็ต้องสอนมาก
ติดตามสถานการณ์ทุกระยะ
ยังไง
ทางศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงมหาดไทยรายงานเหตุการณ์
อืม อ้าวจริงๆนะ คนมีบุญมากต้องพูดมาก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
คนมีบุญน้อยก็พูดน้อยยังไง
มหาดไทย
ถ้าคนมีความรู้มากก็พูดมาก ใช่ไหม
นายทวีศักดิ์เสสเวช
คนมีความรู้น้อยก็พูดน้อย
ถึงโครงการลดพื้นที่การปลูกข้าวที่ไม่เหมาะ
อย่างที่พระเจ้าทรงเทศกับ
โครงการที่ร่วมกับหลาย
คณาจารย์ต่างๆคณาจารย์ต่างๆที่เทศยาวมาก
สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์
อย่างธรรมจักรกับปวัตนสูตร
สหกรณ์การเกษตร
เทศกับปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านี่ยาวมาก
ในส่วนของกรมปศุสัตว์จะดำเนินการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ห้าแสน
มาทิตตปริยายสูตร
ไร่
เทศกับพระชฎิลนี่ยาวมาก
ชั้นดีสองหมื่น ตัว วัวนม สามจุดห้า พันตัว
ถ้าเทศกับคนธรรมดาธรรมดาซึ่งไม่ใช่อาจารย์คณาจารย์จะเทศสั้น
ระหว่างปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อย่างเทศกับวักกะลิวักกะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคตแค่นี้
ร้อยแปดสิบล้านบาท สำหรับธกสจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพันธุ์สัตว์เป็นเงิน
เห็นไหม อันนี้เรียกธรรมขันธ์หนึ่งเหมือนกัน
พันล้านบาท อธิบดีกรม
ฉะนั้นการเทศน์พระเจ้าใช้หลายแบบแล้วคนมีกำลังใจไม่เสมอกันมีความเข้าใจไม่เท่ากัน
เพื่อดำเนินการ
ทีนี้มาพวกเราเหล่าพุทธบริษัท
มีสัตว์คุณภาพดีเพิ่ม
ที่นั่งอยู่นี่ทั้งหมด
สองหมื่นสามพันห้าร้อย ตัว
ใครมีบารมีแก่กล้าขนาดไหนอาตมาก็ไม่ทราบ
ดีพอแค่ทราบปริมาณสัตว์ใน
ทีนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้สายกลางๆสายกลางวิธีปฏิบัติคือว่านักปฏิบัติทุกคนอันดับแรก
ที่ พันธุ์อะไร ซื้อขายในตลาดนัด
ท่านแนะนำให้ใช้ลมหายใจเข้าออกก่อน
การนำเข้าสัตว์จากต่างประเทศ
อันนี้ทิ้งไม่ได้นะเป็นอาจารย์ใหญ่
ส่งผลดีต่อการวางแผนการพัฒนาปศุสัตว์ของประเทศไทย
ในกรรมฐานสี่สิบ
นาย
และในมหาติฐานสูตรก็ตาม
อธิบดีกรมที่ดินชี้แจงว่า
ทั้งสองอย่างนี้ท่านกำหนดให้ใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นใหญ่
ชาติได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว
ขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกเวลานั้นจิตว่างจากนิวรณ์
ให้คนต่างด้าว นิติบุคคลที่กฎหมายถือว่าเป็นคนต่างด้าว
นิวรณ์คือกิเลสหยาบที่ทำปัญญาถอยหลัง
สามารถถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้
กั้นความดี
กันแล้วต้องไม่เกินอัตราร้อยละสี่สิบของเนื้อที่ห้องชุดทั้งหมด
ขณะใดที่รู้ลมเข้าลมออกเวลานั้นชื่อจิตมีสมาธิ
ที่รัฐออกกฎหมายยอมให้คน
หรือว่าขณะใดที่จิตรู้ลมเข้าลมออกชื่อว่าขณะนั้นจิตว่างจากกิเลส
ด้าว ถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้ ก็มุ่งก็โดยมุ่ง
รู้ลมเข้ารู้ลมออก
ที่จะให้ต่างด้าวได้กรรมสิทธิ์ในอาคารชุด
เราไม่คิดจะไปขโมยของใคร
ที่ได้มี ที่จะให้ถือกรรมสิทธิ์
เราไม่คิดจะไปฆ่าใคร
ได้กำหนดไว้ในกฎหมายไว้ว่า
ไม่คิดจะไปแย่งความรักของใคร
การจดทะเบียนเลิกราคาร
ไม่ไม่มีเวลาที่คิดโกหกใคร
แล้ว ต่างด้าวจะต้องชำระ
ไม่เวลาที่จะไปดื่มเหล้าสุราเมรัย
ภายในกำหนดเวลาไม่เกินหนึ่งปี
ขณะที่รู้ลมเข้าลมออกจิตจับโดยเฉพาะก็ว่างจากกิเลสหยาบห้าประการ
จัดการ อธิบดีกรมที่ดินกล่าวต่อไปว่าเหตุที่ให้คนต่างด้าวถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้
คือกิเลสทั้งหมด ก็ถือว่าเวลานั้นจิตของเราเป็นบุญและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
หรือมาลงทุนใน
ลมหายใจเขาออกกันความฟุ้งซ่านของจิต
ประเทศชาติจึงได้เปิดโอกาสให้คนต่างด้าว
การเจริญกรรมฐานมีความสำคัญที่ต้องระงับความฟุ้งซ่าน
ที่กฎหมาย ด้าว ที่ได้รับอนุญาตให้เข้า
แต่ว่าการระงับฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านต้องรู้กำลังของจิต
การลงทุนหรือได้นำ
เพราะตามธรรมดาจิตของเรามีสองสภาพ
เข้ามา เพื่อชำระค่าห้องชุด
คนเดียวนะ
สามารถมีกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้
และเวลาต่างกันบางเวลามันต้องการสงบ
ประเสริฐ ผู้จัดการโครงการนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้กล่าวว่า
ถ้าจับลมหายใจเขาออกคำภาวนาควบกันมันจะทรงตัว
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะดำเนินการตามโครงการนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้
มีการสงบสงัดดี แต่บางเวลาจิตมันต้องการคิด
แน่นอนแล้ว โดยในระยะแรกประมาณต้นเดือน
เวลานั้นจับลมหายใจเขาออกไอ้ลมหายใจเขาออกนั้นต้องจับไปเรื่อยๆ
ที่ของนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา
แต่ว่าจิตยังไม่มีการทรงตัว
ตามโครงการระยะแรกในเนื้อที่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบไร่
รู้ลมเข้ารู้ลมออกแต่มันอยากคิด
หลังจากนั้นจะเริ่มดำเนินการทางด้าน
อันนี้ต้องปล่อยให้มันคิด
สาธารณูปโภคต่างๆคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามปีก็จะแล้วเสร็จ
ถ้าฝืนไม่ได้ฝืนจึงมีอาการกลุ้ม
สามารถเปิดพื้นที่เอกชนได้ซึ่งจะรองรับโรงงานอุตสาหกรรมได้ประมาณ
คิดก็คิดอยู่ในขอบเขตกรรมฐาน อย่างในกรรมฐานสี่สิบนี่มีอารมณ์ทรงตัวแค่สิบเอ็ดอย่าง
ผู้จัดการโครงการนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้ชี้แจงว่า
ถ้ามีอารมณ์คิดยี่สิบเก้าอย่าง
ตั้งโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้
ไปใช้กองใดกองหนึ่งก็ได้ในยี่สิบเก้าอย่างคิดกองไหนก็ได้
จูงใจด้านสิทธิพิเศษมากมาย โดยเฉพาะการได้รับการยกเว้นด้านศุลกากรรวมทั้งได้รับการ
คิดตาม เพราะในมหาติฐานสูตรก็มีหลายสิบตอน
ทุน คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนด้วย
แต่ว่ามีแค่มีกำหนดรู้การทรงตัวอยู่ตอนเดียวคืออานาปานุสติ
นอกจากนี้นิคมอุตสาหกรรมภาคใต้จะตั้งเป็นเขตนิคมเพื่อการส่งออกโดยจะได้รับสิทธิพิเศษอย่างสมบูรณ์ทุกประการ
นอกจากนั้นไปอารมณ์คิดหมด
และจนถึงขณะนี้
ฉะนั้นถ้าจิตมันต้องการคิดก็ห้ามมันคิด
การส่งออก
เอาคิดง่ายๆดีกว่านะ
ชาติเช่นเกาหลี
คิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย
ติดต่อขอลง
ดีไหม
ขอลงทุนมาแล้วหลายราย
ชอบหรือตาย
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์
ไม่ชอบไหมว่าดีอ่ะ
โดยให้เหตุผลว่า
ก็คิดว่าชีวิตที่ต้องตายนี่คิดถึงความเป็นจริงนะให้คิดตามความเป็นจริง
ประเทศไทยคุ้มค่า เพราะประเทศไทยมีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจที่มั่นคง
ว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกนี้ทั้งหมดมันต้องตาย
หาได้ง่าย การคมนาคม
เขาก็ตายเราก็ตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
จึงมั่นใจว่าการนิคมอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกในภาคใต้
ไม่มีใครอยู่คู่กับโลก
จะประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ
ถ้าโลกทั้งโลกในสักวันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะมีการสลายตัวเหมือนกัน
กรมทางหลวงแจ้งว่าการก่อสร้างสะพานลอยพหลโยธินที่กิโลเมตรยี่สิบ
เพราะมันผุมันพังไปทุกวัน ในเมื่อคนและสัตว์ทั้งหมดเกิดมาจะต้องตายเราก็ต้องตายเหมือนกัน
นี้การก่อสร้าง การก่อสร้างสะพานสามช่วงกลาง
นี่ก็คิดต่อไป
ซึ่งเกิดความกระทบต่อการจราจรในบริเวณดังกล่าว
ว่าตายแล้วสูญหรือไม่สูญ
ดังนั้นกรมทางหลวงจึงขอประกาศให้ผู้ใช้ทางหลวงได้ทราบ
แต่คณาจารย์ต่างๆเขาว่าสูญ
ความร่วมมือผู้ใช้ทางหลวงดังต่อ
ก็มีพระพุทธเจ้าองค์แต่ไม่ใช่องค์เดียวนะ
รถที่ใช้เส้นทางสายวิภาวดีรังสิต
กับพราหมณ์บางพวกบอกไม่สูญ
จากย่านลาดพร้าวบางชันที่ประส สงค์จะไปถนนพหลโยธิน
พวกพราหมณ์ก็ถือพรหม
ขอให้ใช้เส้นทางสายเมืองบางบอนและแจ้งวัฒนะที่แยกบางเขนและแยกลาด
เขาต้องการไปเป็นพรหม พระพุทธเจ้าเราก็บอกไม่สนเหมือนกัน
รถบรรทุกผู้โดยสารหมายเลขสิบสอง
ท่านบอกว่าคนเราถ้าตายไปแล้วขณะจะตาย
ไป ที่มาจากทางด้านดอนเมืองประสงค์จะเลี้ยวขวาเข้าพหลโยธิน
ขณะนั้นถ้าจิตจับสิ่งที่เป็นกุศล
ให้ตรงไปกลับรถที่หน้าโรงพยาบาลธัญรักษ์
ถึงแม้ว่าจะมีบาปมาในการก่อนมากสักเท่าไรก็ตามที
พื้นที่ผ่านบริเวณก่อสร้างที่แยกกิโลเมตร ยี่สิบแปด ขอให้ใช้ความระมัดระวัง
แต่ว่าก่อนจะตายจิตจับบุญอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ
และปฏิบัติตามเครื่องหมายและป้ายจราจรโดยเคร่งครัด ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้ลมหายใจเข้าออก
เป็นต้นไป
อันนี้ก็เป็นบุญใหญ่
เพื่อรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงการจราจร
หรือว่าภาวนาว่าพุทโธหรือนามะพะทะก็ตาม
ทางหลวงจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะ
สมาระหังก็ตามเหมือนกันหมดอะไรก็ได้
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้ความกดอากาศต่ำพาดผ่านตอนบนของ
หรือว่าไม่คิดถึงกรรมฐาน คิดว่าเราเคยใส่บาตร
ของประเทศไทยและประเทศลาวตอนบน
เราเคยบูชาพระ
พายุโซนร้อนโจเดลทางตอนใต้ของประเทศจีน
เราเคยให้ทานเราเคยฟังเทศอย่างใดอย่างหนึ่ง
มีศูนย์กลางอยู่ที่ลาติจูด
ถ้าอารมณ์มันจับอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นบาปจะเข้าแทรกจิตไม่ได้เลย
ยี่สิบเก้าองศาเหนือ ละติจูดหนึ่งร้อยสิบสององศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
บุญเข้าขวาง เมื่อบุญเข้าขวางแล้วเวลานั้นตายตอนจิตออกจากร่าง
และกำลังเคลื่อน ค่อนทางตะวันตกเล็กน้อยด้วยความเร็วสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ไปสวรรค์ก่อน
คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นลำดับ
เห็นไหม
ตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้
แล้วก็อย่าลืมนะถ้าบุญหมดลงนรกใหม่
ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจาย
ที่ถ้าหากว่าเราในสมัยนี้
ส่วนมากทางตอนบนของภาค ภาคกลาง
ถ้าคนทุกคนมีความไม่ฉลาดมากเกินไป
และภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจาย
ไม่ฉลาดมากเกินไปเขาเรียกว่าโง่นะ
ส่วนมากทางตอนบนเป็นเทือกเขาและชายฝั่ง
จำให้ดีนะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วสิบห้าถึงสามสิบห้า
ต้องฉลาดพอดี
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ฉลาดมากเกินไปก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะมันจะไปได้หรือไม่ได้ก็ตามใจมัน
เล็กน้อยถึงปานกลาง ความเร็วคลื่น หนึ่งถึงสองเมตร
เราทำบุญทุกอย่างตั้งใจไว้จุดเดียวคือนิพพาน
ภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายและมีฝนหนักบางแห่งส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค
เราบูชาพระก็ปรารถนานิพพาน
ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
เราใส่บาตรก็ปรารถนานิพพาน
มีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางความสูงของคลื่น
เราสวดมนต์ก็ปรารถนานิพพาน
หนึ่งถึงสองเมตร
เราให้ทานแล้วก็หวังนิพพาน
กรุงเทพมหานครมีเมฆเป็นส่วนมาก
เราเจริญกรรมฐานแล้วก็หวังนิพพานจิตจับไว้จุดเดียวว่าถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานจุดเดียว
หนักบางแห่ง ความ วันพรุ่งนี้ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาหกนาฬิกาหนึ่งนาที
ทีนี้ถ้าบังเอิญบุญเราอ่อน
กรุงเทพมหานคร
เวลาตายจริงมันไปนิพพานไม่ได้
ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาหกนาฬิกาเจ็ดนาทีตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ไปได้แค่สวรรค์หรือพรหมโลก
และที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
ก็ไม่ใช่ของหนักใจ เพราะว่าในกัปนี้ยังมีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่จะมาเร็วๆนี้เร็วๆนี้คือพระศรีอริยเมตไตร
น้ำขึ้นที่เวลา ห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลางห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรและเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
อีกไม่นาน
สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง
เราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหมไม่กี่ไม่กี่ปีนัก
ปริมาณฝนมากที่สุดเป็นมิลลิเมตรตามภาคต่างๆมีดังนี้
ท่านก็อุบัติขึ้นมาในโลก
ภาคเหนืออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ขณะที่เราเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
มีโอกาสฟังเทศมากกว่ามนุษย์
สิบจุดสาม ภาคกลางเขตพญาไท
เพราะว่าเทวดานางฟ้าและพรหมนี่ไม่มีงาน
ยี่สิบสี่จุดสี่ ภาคตะวันออกอำเภออรัญประเทศจังหวัดปราจีนบุรี
ไม่ต้องหุงข้าวกินไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องถ่ายอุจจาระไม่ต้องถ่ายปัสสาวะ
ยี่สิบห้าจุดสี่ และภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดระนองสามสิบเก้าจุด
ไม่ต้องเอามุ้งมากันยุงอะไรนะทุกอย่างใช่ไหม
สำหรับช่วงเวลาน้ำลดที่พัทยาเริ่มตั้งแต่สามนาฬิกาสิบหกนาทีถึง
ไม่มีความแก่ความเฒ่าไม่มีอะไรทั้งหมด เขามีแต่ความสุข
สิบนาฬิกาเก้านาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที
เวลาที่เขาจะฟังเทศก็มีมาก
ถึงยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที
และถ้าพระเจ้าเทศถึงเรื่องอะไรถึงเรื่องนรกเขาก็มองเห็นนรก
เริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที
เทศถึงมนุษย์เขาก็มองเห็นมนุษย์
และยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีถึง สี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของวันจันทร์
มนุษย์เกิดไม่กี่วันก็ตาย พวกเขายังไม่ตาย
ท่านกำลังฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
อย่างเทวดาชั้นดาวดึงส์นางฟ้าชั้นดาวดึงส์นี่ร้อยปีของเขาเป็นหนึ่งวันของเรา
ขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกา
เขาเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าชั้นดาวดึงส์ไม่ถึงครึ่งวันแล้วติดเรื่องครึ่งวันพอดี เราก็อายุเข้าห้าสิบปีแล้วใช่ไหม ไม่ทันเต็มวันของเขาเราก็ตายเขาก็จะมองเห็นว่าการเป็นมนุษย์เป็นของไม่แน่นอน ความตายมีง่ายๆเกิดมาประเดี๋ยวเดียวก็ตาย
ให้ภูมิปัญญา
ถ้ายิ่งเป็นชั้นยามายิ่งแล้วกันเลย ชั้นยามานี่อายุของเขาสองร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา
ปัจจุบันนี้ปัญหาการก่อการร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ลดน้อยลงและในบางจังหวัด
ใช่ไหม ชั้นดุสิตสี่ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา
แทบไม่มีเลย เพราะเจ้าหน้าที่ได้เร่งกวดขันปราบปรามอย่างต่อเนื่อง
แย่ไหม
นายเจริญจิต
นะ
ณ สงขลา
แล้วก็มีอายุมากอายุไขมาก
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์
รวมความถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าเป็นพรหม
ว่าที่จังหวัดปัตตานี
ฟังเทศจากพระศรีอานจบเดียวอาศัยที่จิตใจตั้งไว้เพื่อนิพพาน อย่างน้อยที่สุดท่านที่ไม่เป็นพระโสดาบันจะได้เป็นพระโสดาบัน ถ้าเป็นพระโสดาบันก่อนตายอันนี้ไม่ต้องห่วงละ ฟังเทศจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์เลยมีหวังนิพพานแน่นอน แต่ด้วยวิธีปฏิบัติเราจะปฏิบัติยังไง ในเมื่อเราเองทุกคนต่างคนต่างก็มีบาป และเวลาจะตายเนี่ยเจ้าบาปกับบุญทั้งสองประการจะมาชิงกันเข้าสนองใจ หมายความว่าถ้าเรานึกถึงบาปบาปจะเกาะติด ไม่ยอมปล่อย มันจะดึงลงอบายภูมิ ถ้าเรานึกถึงบุญก่อนบุญก็จะเกาะติดบาปเข้าไม่ได้เหมือนกัน เมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งเข้าอีกอย่างหนึ่งก็เข้าไม่ได้ และวิธีป้องกันก็มีว่าตามที่พระเจ้าทรงสอน ท่านบอกขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือบาปที่ทำมาแล้วในกาลก่อนอย่าตามนึกถึง ปล่อยทิ้งมันไปเลย คิดอย่างเดียวเราเคยทำบุญอะไรบ้าง ใช่ไหม ยังเคยใส่บาตร เคยบูชาพระ เคยสวดมนต์เคยฟังเทศน์อย่างเคยให้ทานอย่างนี้เป็นต้น ตามนึกถึงไปโดยเฉพาะ จิตมันก็จะมีอารมณ์ชินเฉพาะบุญ มันก็จะห่างเหินกับบาปแต่ในทั้งๆที่รู้ว่าบาปมันเป็นของไม่ดี เราคิดว่าจะไม่ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีลห้า เราคิดว่าจะไม่ละเมิดบางทีก็เผลอไปละเมิดเข้า เมื่อละเมิดเขาแล้วก็ตกใจเมื่อตกใจก็ทิ้งมันใหม่ ไม่ตามนึกถึงมันนึกถึงบุญต่อไป วิธีที่พระเจ้าทรงแนะนำง่ายๆนึกถึงบุญคือว่าให้ภาวนาที่พุทธานุสติกรรมฐาน ที่ใช้คำว่าพุทโธ แต่ว่าคำภาวนานี้อย่างใดก็ได้นะ ขณะที่ก่อนที่เราจะภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน เพราะว่าคำสอนทั้งหมดเป็นของพระพุทธเจ้า
ภาวะแนวโน้มด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันปัญหาต่างๆได้คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
จะภาวนาพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้อิติสุคโตก็ได้หรือนมะวะทะก็ได้ตามใจชอบ
โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังแห่งนี้
แต่จิตของเราก่อนจะภาวนาน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่
ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มลดลง
เวลานั้นชื่อเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์
นายวีรพงษ์รามังกูล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงก การคลังให้สัมภาษณ์ผู้สื่อ
นี่การที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ทุกคนนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีกำลังสูงมาก บุญญาธิการมาก แม้แต่คนที่มีบาปมากๆแค่นึกถึงพระองค์อย่างเดียวโดยไม่มีความเคารพมาก่อน ก็ยังสามารถปณิพานได้ ตัวอย่างถ้าจะนึกตัวคุณชัยนรงค์จะลืมขอโทษแกล้งลืมชื่อ <laughs> ตัวอย่างสุปฏิติตาเทพบุตร สุปฏิติตาเทพบุตรคนนี้ตั้งแต่เกิดมายันตาย ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้พระพุทธเจ้า ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ไม่เคยเคารพอะไรทั้งหมด ความชั่วน่ะมีความดีไม่ปรากฏมีแต่ความชั่วอย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าประการ ครบถ้วน ไอ้คำว่าครบนี่ไม่ใช่เหลือครบแล้วขาดครบ เห็นไหม ขาดไม่เหลือ ศีลห้าก็ขาดด้วยฝ่ายธรรมะก็ขาด อย่างเวลาใครที่เขาทำบุญสุนทานกัน เห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็น ได้ยินแล้วแกล้งทำไปไม่ได้ยินเป็นต้น แกล้งขัดขวางคนที่เขาทำบุญ เวลาใกล้จะตายเข้ามาจริงๆเกิดทุกขเวทนาหนัก ก็มองดูทรัพย์สมบัติ มองดูภรรยามองดูลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย
กรมการขนส่งทางบกพร้อมให้การสนับสนุนเอกชนติดตั้งสถานีตรวจสภาพรถยนต์ขึ้น
ข้าทาสหญิงชายเขานั่งล้อมอยู่ ก็นึกในใจว่าคนทุกคนนี่เขามีความห่วงใยในเรา
ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทั้งนี้ เพื่อแก้ปัญหาด้านจราจร
แต่ก็ไม่มีใครเลยที่สามารถจะระงับทุกขเวทนาของเราได้
และการ การกระจายเสียงและควัน นายบันเทิงวัฒนศิริธรรมอธิบดีกรมการขนส่งทาง
อาการเจ็บปวดอืดเสียดเวลานี้มันมีแต่เราผู้เดียว
ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวกรมพัฒน์
ทุกคนเขาสงสารเราเขาก็ช่วยเราไม่ได้ นี่เวลานี้เราต้องการใครบ้างที่จะช่วยเรา นึกไปนึกมานึกมานึกไปก็คิดไม่ออก ไปนึกได้ว่าเขาลือก็ว่าพระสมณะโคดมคือพระเจ้าของเรา พระองค์มีพระเมตตาไม่เลือกว่าคนผู้ใดไม่ว่าใครท่านก็สงเคราะห์ ท่านมีเมตตามาก เวลานั้นจึงตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า ว่าขอพระพระสมณะโคดมจงมาที่นี่ จงสงเคราะห์ข้าพเจ้าหายจากโรคโรคภัยไข้เจ็บจากทุกขเวทนา ในขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็ตายในเวลานั้น ในเมื่อตายจากเวลานั้นแล้ว ก็ไปอาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะมือมันยกมือไหว้นะมือยกไม่ขึ้นนะนึกอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้นึกจะมาบูชา นึกใช้ให้มาสงเคราะห์รักษาให้หายโรค ตายจากความเป็นคนเวลานั้นไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร <coughs> นี่แค่นึกถึงพระเจ้าแล้วไม่เคยเคารพมาก่อนนะ หรือว่าตามที่อธินกะอุปกพราหมณ์ถามพระเจ้าว่าพระสมณะโคดม คนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์
จังหวัดยโสธร
ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์มีไหม
จากการที่เจ้าหน้าที่
พระเจ้าก็ตอบว่าสมณะดูก่อนพราหมณ์
และประชาชน
คนนี้นึกถึงชื่อเราอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกฏ
ประชาสัมพันธ์
นี่สุปฏิทิตาเทพบุตรก็เช่นเดียวกัน อาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้าความจริงเขาไม่นึกด้วยความเคารพนะ เขานึกให้มารักษาโรคเขา แต่บังเอิญบุญญาธิการพระเจ้ามากที่บาลีกล่าวว่าพุทโธอัปมาโน คุณของพระเจ้าหาประมาณไม่ได้ จึงไปเห็นเขาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ว่าอาศัยที่เขามีบุญใหญ่ แต่ว่ากำลังบุญน้อยปริมาณของบุญน้อย บุญที่นึกถึงพระพุทธเจ้ามีค่าสูงสุดแต่ว่ากำลังมีเวลานิดเดียว ช่วงเวลาที่เขานึกเวลาไม่นานก็ตาย ฉะนั้นการเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก จึงเป็นเทวดาที่มีอายุไม่เต็มอายุไข นั่นหมายความอายุไขเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย มีอายุพันปีทิพย์ นับปีดูนะ หนึ่งร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวัน สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี ถ้าพันปีทิพย์ไม่กี่ปีของเรา อายุไม่เต็มอายุไข เวลานั้นเป็นเวลาที่ใกล้เขาจะต้องจุติลงมาเกิด ก็เป็นเวลาพอดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไปเทศโปรดพุทธมารดาพอดี ขณะที่พระเจ้ากำลังเทศอยู่ก็มีเทวดาองค์หนึ่ง
การเผยแพร่ประชาธิปไตย
มีนามว่าอากาศจารีเทพบุตร
ร่วมมือจากประชาชน โดยยืนยัน
เธอฟังเทศประเดี๋ยวหนึ่งเธอก็เหาะไป คำว่าอากาศจารีเนี่ยไม่ใช่ชื่อไม่ชื่อจริง
นายกิติ
เป็นแค่ชื่อตามจริยาเหาะไปที่ประกาศ
จังหวัดมหาสารคาม
ว่าพ่อเอ้ยแม่เอ้ยข้าอยู่วิมานนี้เวลานี้พระเจ้ามาโปรดแล้วไปฟังเทศกันไปต่อบุญบารมี ประกาศทั่วไปเทวดาต่างๆได้ทราบต่างคนก็ต่างมานางฟ้าก็มากัน ก็ไปพบวิมานหลังหนึ่ง มีสภาพเศร้าหมองตามธรรมดาเทวดาจะต้องจุติหนึ่งวิมานเศร้าหมอง สองเครื่องทิพย์เศร้าหมอง สามมีเหงื่อไหลจากรักแร้อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สี่หมดบุญห้าหมดอาหาร ก็สังเกตดูว่าวิมานเศร้าหมองก็ทราบว่าเทวดาองค์นี้จะต้องจุติภายในเจ็ดวัน ก็ยังร้องตะโกนถามว่าใครเป็นเจ้าของวิมานนี้ แกจะตายภายในเจ็ดวันทำไมไม่ไปฟังเทศสร้างสมบารมีต่อ สุคติติตาเทพบุตรเพลินไปในความเป็นทิพย์ ก็ได้ยินเสียงก็ตกใจ มองดูตัวเองเห็นเครื่องทิพย์เศร้าหมอง เห็นเหงื่อไหลจากรักแร้แน่ใจต้องตายแน่ และเมื่อเขาคิดว่าเขาต้องตายแน่ก็อยากจะทราบต่อไปด้วยอารมณ์เป็นทิพย์ ว่าถ้าเราตายจากความเป็นเทวดาเราจะไปไหน ก็ทราบด้วยกำลังใจที่เป็นทิพย์ว่าถ้าตายจากเทวดาแล้วเราต้องลงนรกอันดับแรกลงอเวจีมหานรก เพราะอาศัยฆ่าสัตว์เป็นอจินตกรรม ขโมยเขาเป็นอจินตกรรม เป็นชู้ลูกเขาเมียเขาเป็นอจินตกรรม โกหกเป็นอจินตกรรมดื่มสุราเมรัยเป็นอจินตกรรม ดีไหมชัยรง ดีก็ไปนะ ไปไหม อ้าวนึกจะไปโถสาวสาเตือน แต่ต่อมาก็แกก็ตกนรกทุกขุม นรกแปดขุมตกหมดบริวารขุมทั้งสี่ขุมตกหมด ยมโลกียนรกอีกสิบขุมหมด เปรตสิบสองจำพวกหมด สัตว์เดรัจฉานทุกประเภทที่ฆ่าเข้ามาแล้วเท่าไหร่ ตายเป็นสัตว์ประเภทนั้นตามจำนวนที่ที่ฆ่าเขาไว้
จะมีขึ้นในวันนี้
ใช่ไหมดีไหม
จันทร์ในขณะที่หลายฝ่ายกำลังขัดแย้งกัน
ดีนะ แล้วต่อจากนั้นไปก็เกิดเป็นสัตว์พิเศษ
โน้มว่า
เป็นแร้งห้าร้อยชาติเนี่ยเป็นพิเศษ
สัญญาดังกล่าว
เป็นหมาบ้าห้าร้อยชาติ
วุฒิสมาชิกฟิลิปปินส์ที่คัดค้านสนธิสัญญา
แล้วก็
ฉบับใหม่
แล้วก็มาเกิดเป็นคน
สนับสนุนได้เพียงพอ
เกิดเป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติ
สัญญาฉบับนี้
ตาบอดห้าร้อยชาติ
นายโบวิโต
เป็นง่อยห้าร้อยชาติ
สูงได้แถลงหลังการประชุมลับ
ดีไหม
ของคณะกรรมาธิการฝ่ายวิเทศ
ตอนนี้เธอก็ทวนว่าเพราะอะไร
ยอมรับสนธิ
ให้เกิดเป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติเนี่ยเวลาที่เขาฟังเทศน์ฟังธรรมกันอยู่
ที่คัดค้าน
เธอก็สนทนาธรรมอยู่
เช่าฐานทัพ
ส่งเสียงกลบเสียงธรรม
ขณะนี้วุฒิสมาชิกแปดคน
อย่างนี้หัดหูหูหนวกห้าร้อยชาติ
ที่เรียกร้องให้
ตาบอดห้าร้อยชาติเขาทำบุญทำกุศลก็อยู่เห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็น
คาดว่า
เป็นคนบ้าห้าร้อยชาติเพราะอาศัยการดื่มสุราและเมรัย เป็นคนง่อยห้าร้อยชาติเพราะอาศัยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
คนได้ร่วมกันลงนามในร่างญัตติ
เศษของกรรมนะ
ร้องให้สภาสูงคัด
จึงจะมาเป็นคนปกตินานไหลไม่รู้กี่กัปนับกัปไม่ถ้วนแล้วนะ
ร่วมลงนามในร่างญัตติ
ในเมื่อรู้ตัวแบบนี้แล้วก็แทนที่เหงื่อจะไหลแค่รักแร้เนี่ยมันเลยไหลท่วมตัว
เสียงขั้นต้น
ใช่ไหม
การรับรองสน สัญญาเช่าฐานทัพ
ก็บอกท่านอากาศจารีบอกเพื่อนเอ๋ยช่วยด้วย
ประมาณวันพฤหัสบดี
เราถ้าตายแย่แล้ว
ขณะเดียวกันวุฒิสมาชิก
ท่านอากาศจารีก็บอกว่า
ว่า
แกก็แค่เป็นเทวดาฉันก็เทวดาช่วยไม่ได้หรอก
สนับสนุนสนธิสัญญาดังกล่าวให้ความเห็นว่า สิ่งที่อาจเปลี่ยนแปลง
คนที่จะช่วยได้ที่มีคนเดียวคือนายของเราคือพระอินทร์
คัดค้านการต่อสัญญาเช่าฐาน
ก็พากันไปหาพระอินทร์
สห
พระอินทร์บอกฉันเป็นนายเธอแต่ว่าฉันก็เป็นเทวดาเหมือนกัน
ลิ
ช่วยไม่ได้
ในปัญหาเรื่องหนี้สินต่างชาติ
ไปบอกว่ามีองค์เดียวที่จะช่วยได้หรือไม่ได้คือพระพุทธเจ้าถ้าพระเจ้าอีกองค์หนึ่งช่วยไม่ได้ก็ไม่มีใครช่วยได้
โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนแถลงวันนี้ว่ารัฐบาลจีนได้รับรองการประกาศเอกราชของ
ก็พากันไปหาพระพุทธเจ้า
ในทะเลบอลติกสามแห่งคือลิทัวเนีย
พระอินทร์ก็กราบทูลความเป็นมาให้ทรงทราบ
นายเฉียนฉีเฉินรัฐมนตรีต่างประเทศ
พระพุทธเจ้าพิจารณาว่าถ้าตถาคต
มนตรีแห่งรัฐอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นผู้
เทศอภิธรรม จะมีผลกับเทวดาองค์นี้ไหมก็ทราบว่าถ้าเทศอภิธรรมไม่มีผลแน่
รัฐบาลจีน และนายเฉียนได้ส่งสารไปยังรัฐมนตรีต่างประเทศ
เธอจงตุติจุติลงอเวจีตอนที่แล้วมา
ของสาธารณรัฐทั้งสามแห่งเพื่อแจ้งให้ทราบในเรื่องนี้แล้ว
ทางนั้นก็เทศอะไรดีถ้าจึงทราบว่าถ้าเทศอุณหิตุชัยสูตร
รัฐบาลจีนพร้อมที่จะพัฒนา
จะเป็นที่ชอบใจของเทวดาองค์นี้
สัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือกับสาธารณรัฐ
ท่านจึงเทศอุณหิตุชัยสูตรพอจบ
แถบทะเลบอลติก ทั้งสาม
สุปฏิทิตาเทพบุตรก็
ห้าข้อของการ
บรรลุพระโสดาบันทันทีเห็นไหม
จีนไม่ได้แสดงท่าทีใดๆเรื่องการรับรองเอกราช
นี่เป็นว่าคนที่ไม่เคยทำบุญเลย
ของสาธารณรัฐลิทัวเนียลัตเวียและเอสโตเนีย
สร้างแต่ความชั่วอย่างเดียว
จึงกระทั่งสภาแห่งรัฐของโซเวียต
ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่นั่นเขานึกถึงนิดเดียว
ได้ประกาศรับรองเอกราช ของสาธารณรัฐ
เขาก็มีเวลาเป็นเทวดาน้อยแต่เป็นโสดาบัน
ทั้งสามแห่ง ขณะเดียวกันโฆษกกระทรวง
ในเมื่อเป็นโสดาบันเรื่องบาปต่างๆก็ยกยอดกันไป
ได้ประกาศรับรองเอกราชของสาธารณรัฐ
หมายความบาปไม่มีโอกาสจะดึงให้ลงอบายภูมิต่อไปอีก
โดยบังคลาเทศได้แจ้งให้สาธารณรัฐเหล่านั้น
จะมีการเวียนว่ายแต่เกิดแค่มนุษย์กับเทวดาหรือพรหม
ทราบถึงการตัดสินใจในเรื่องนี้
ไม่กี่ชาติก็ไปนิพพาน
ผ่านทางผู้แทนของสาธารณรัฐทั้งสามในกรุงมอสโก
และสำหรับบรรดาแต่พุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน
สาธารณรัฐจอร์เจีย
วันนี้เราพูดกันเรื่องกันนรกแบบง่ายๆนั่นคืออย่างขอให้ทุกคนตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้
ได้ตัดสินใจตัดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการทั้งหมดกับสหภาพโซเวียต สำนักข่าวอินเตอร์แฟก รายงานโดยอ้างถ้อยแถลง
อย่างท่านที่ได้มโนยิทธิ
ของนายอาซาเอนีประธานรัฐสภาจอร์เจียผู้ประกาศในกรุงมอสโกเมื่อวานนี้ว่า
ภาวนาวนะมะวะทะนี่ไม่พ้นพระพุทธเจ้านะ เราไปถึงพระเจ้าเองใช้ได้
สาธารณรัฐจอร์เจียได้ตัดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการทั้งหมด
ดีมาก ท่านที่ไม่ได้มโนยิทธิก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้คือภาวนาภาวนาพุทโธ
กับสหภาพโซเวียตเรียบแล้ว เนื่องจากสภาแห่งรัฐของโซเวียตซึ่งเป็นองค์กรที่
เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธ
ไม่ยอมพิจารณารับรองการประกาศเอกราช
เวลาให้ใจออกนึกว่าโธ
ของสาธารณรัฐจอร์เจีย
ถ้าอยู่ใกล้พระพุทธรูปให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ
ในการประชุมเมื่อวานนี้ สภาแห่งรัฐซึ่งประกอบด้วยประธานาธิบดีมิคาเอล กอร์บาชอฟ
ภาวนาไปด้วยนึกถึงภาพพระ
และบรรดาผู้นำของสาธารณรัฐภาคเรือ
ถึงภาพท่านด้วย ถึงว่าการภาวนานั้นจะใช้เวลาไม่นานก็ไม่เป็นไร
สหภาพโซเวียต ได้ให้การรับรองการประกาศเอกราชของสาธารณรัฐ
ทำให้เป็นอาจินตกรรม
ณทะเลบอลติกสามแห่ง
อย่างน้อยที่สุดก่อนจะหลับภาวนาพุทโธสักสิบครั้ง
ทัวเนียลัตเวียและเอสโตเนีย แต่ได้ตัดเรื่องการพิจารณารับรองเอกราช
ตื่นขึ้นมาใหม่ๆภาวนาพุทโธสักสิบครั้งเอาแค่นี้พอ
ของสาธารณรัฐจอร์เจีย ก่อนจะกำหนดวาระการประชุม ทำให้คณะผู้แทนของจอร์เจีย
อย่างนี้ทุกวันต่อไปถ้าอารมณ์มันชินสมาธิมันสูงขึ้นก็จะมากกว่านั้น
ขณะเดียวกันสำนักข่าว อาร์ ไอเอ
ต่อไปถ้ามากกว่าภาวนาแค่สบาย
สาธารณรัฐรัสเซียรายงานโดยอ้างถ้อยแถลง
ภาวนาไปภาวนาไปพอเลิก
ของโฆษกคณะผู้แทนจอร์เจียว่า
จิตเริ่มวุ่นวายจะเกิดสงสัยแล้วก็เลิกเสีย
จอร์เจียได้ตั้งเงื่อนไขว่าตนจะเข้าร่วมในโครงสร้างใหม่
ถ้าทำอย่างนี้จิตจะชินในคำว่าพุทโธคือชื่อพระพุทธเจ้า
ของสหภาพโซเวียตตามกฎหมาย ที่ผ่านการรับรองจากสมัชชา
ถ้าเวลาก่อนที่ท่านจะตาย
ถ้าสภาแห่งรัฐของโซเวียตจะพิจารณารับรองการประกาศเอกราชของจอร์เจี
ท่านจะเห็นภาพพระพุทธเจ้าก่อนแล้วไปสวรรค์ก่อนอรบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาพอดี
ในเวลาเดียวกันประธานรัฐสภาจอร์เจียกล่าวว่า
ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน
จอร์เจียจะไม่ลงนามในข้อตกลงทางเศรษฐกิจกับสาธารณ